ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการให้ครอบครัวอยู่สุขสบาย
เฮ้ย มาเนี่ยได้ยัง
อีกแป๊บนึงเสร็จแล้ว
กูว่ามึงไปหาหมอเถอะ
คุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะแรกครับผม
พ่อเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
พี่
จะไปไหนก็ไป
พี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยกันหาทางแก้นะพี่นะ ใจเย็นๆนะ
ปาฏิหาริย์คืออะไร ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่เราต้องทำ กำลังใจจากครอบครัว การมีสติและการเชื่อมั่นในการรักษา มะเร็งต่อมน้ำเหลืองสามารถรักษาหายได้
หมอยินดีด้วยนะครับ ก้อนเนื้อที่โตอยู่ค่อยๆลดลงแล้วหมอดีใจด้วยครับ
ขอบคุณมากครับหมอ